PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle.
อยู่ไหน ขอน โอ๊ย สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Satanswer ในช่วงเกาะติดชีวิตช่างทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ ที่หนุ่งจะพาท่านผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับแขกคนพิเศษของเรา ถึงมุมมองในการดำเนินชีวิต และการดำเนินธุรกิจของเขาค่ะ ว่ากว่าจะมาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ ต้องพบเจอและเริ่มต้นกับอะไรบ้างนะคะ แต่เอ๊ะหน่งยังไม่เจอค่ะ ร้านเพื่อนช่างเลยอะเดินตั้งแต่คลองสามฝั่งโน้นมาถึงคลองสามฝั่งนี้แล้วค่ะท่านผู้ชม มีหลายคลองมากเลย แล้วมันคลองสามอันไหนแน่เนี่ยหนูก็ไม่เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปร่วมค้นหากันดีกว่าค่ะว่าร้านเขาอยู่ที่ไหน โอ้ท่านผู้ชมค่ะหลังจากเหนื่อยแห้งๆนะคะ ตามหาร้านสากลกันอยู่พักหนึ่งเลยสรุปก็เจอกันแล้วนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีกันก่อนนะคะโอ้ยร้านนี้อยู่ตรงไหนของคลองสามอะคะหนูเดินหาเราไม่มั่นใจว่าอยู่พิกัดไหนแน่นอน
ค่ะอยู่ตรงถนนคลองหลวงเนาะเข้ามาในคลองสามเนี่ยจะอยู่หน้าหมู่บ้านพฤกษา13เลยเป็นถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าหมู่บ้าน
ค่ะ อืม อ๋ออันนี้ก็คือเขาเรียกว่าคลองสามในส่วนของคลองหลวง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ เพราะมันจะมีแบบว่าหลากหลายคลองอยู่เหมือนกัน ถูกไหมคะงั้นเดี๋ยวให้แต่ละท่านลองแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
อืม
ผมบุญเลิศแว่นสุขครับผมเป็นเจ้าของร้าน
ค่ะ
นะครับผมดูแลในเกี่ยวกับช่างติดตั้งครับผม
เดี๋ยวนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
บุญเลิศแว่นสุขครับ
อุ๊ยตายละชื่อเหมือนโปรดิวเซอร์เราเลย
<laughs> ครับผม
รูปพรรณสันฐานนี่ไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่นะ
ครับผม
<laughs> ค่ะคุณพี่บุญเลิศค่ะ แล้วก็คุณพี่ผู้หญิง
อันนี้บุญสมแว่นสุขค่ะเป็นคุณแม่จ้า
ค่ะพี่บุญสมจ้ะ
ค่ะวลินทร์แว่นสุขค่ะเป็นลูกสาวค่ะ
เป็นลูกสาว ชื่อเล่น
หนิงค่ะ
น้องหนิงใช่ไหมคะ โอ้โห มากันเป็นแบบแพ็กเกจครอบครัวเลยพื้นเพเป็นคนที่นี่เลยหรือเปล่าคะ
อือ ไม่ใช่ค่ะเป็นคนโคราช
เป็นคนโคราช
ค่ะ ค่ะเป็นคนโคราชคนต่างจังหวัด
อ๋อ
อ่า
แล้ว
อืม
ฮะ
มาถึงนี่มาได้ยังไงอะคะ
ก็มาด้วยความที่ว่าเราไม่มีอะไรจะกินเนาะไม่มีอะไรจะใช้ที่บ้านนอกเราก็มาทำงานกันก็คือมาเรื่อยๆอ่ะก็คือมาจากอายุ
ค่ะ อืม
แค่10กว่าๆนี่มาทำงานนั่นแหละมาทำงาน
ค่ะ อืมค่ะ แล้วพี่บุญเลิศมาเจอกับพี่บุญสมที่แต่ละชื่อบุญบุญเหมือนกันนี่แบบ
<chuckles> จ้ะ
ดูแบบสมพงษ์กันมากเลยอะค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้รู้มาก่อนว่าชื่อเหมือนกันนะครับผม
เออ
อ๋อ
<chuckles> มาบังเอิญ
ก็คือผมก็เป็น ทำงานรับจ้างเป็น
ค่ะ
ลูกจ้างทำงานเขาก็เป็นลูกจ้างเหมือนกัน
ค่ะ มาเจอกันที่กรุงเทพเนี่ยเห
ใช่
ใช่ครับ
รอคะ
ค่ะอืม
ผม
อืม
มาเจอกัน แล้วคบหากันแล้วก็คือไปมาหาสู่กันแต่ว่าผมก็ทำงานของผมเขาก็ทำงานของเขาอยู่คนละส่วนฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม และหลังที่มาพบกันแล้วเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยทำอะไรมาก่อนนะคะ
ค่ะ ก็คือถ้าก่อนหน้านี้เราเย็บผ้าทางนี้เย็บผ้าทางนี้ก็อยู่ร้านซักแห้งใช่ไหมคะก็คือเป็นลูกืน้องอะต่างคนต่างเป็นลูกน้องใช่
อืม อ ม อ๋อแต่อยู่ร้านเดียวกันนะคะ
ไม่ค่ะอยู่คนละที
คนละร้านครับ
คนละร้
่คนละ
ครับ
าน
ร้านเลย
ผม
แล้วอย่างพี่บุญเลิศเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายทำอาชีพซักแห้ง
อือฮึ
ดูเหมือนน่าจะเป็นฟังดูเป็นอาชีพแบบผู้หญิงนิดนึงไหมคะห
<chuckles>
มันก็ไม่ใช่ผู้หญิงนะร้านซักแห้งเนี่ยมีแต่ผู้ชายเยอะสุด
รือยังไง ค่ะ อ๋อเหรอคะ
เออ
ครับผมร้านซักแห้งนะฮะร้านใหญ่ๆนะครับถ้าร้านทั่ว
อืม
ซักอบรีดทั่วไปก็จะเป็นแต่ผู้หญิง
ค่ะ
แต่ร้านใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากจะมีแต่ช่างผู้ชายครับไม่มีช่างผู้หญิงครับ
แล้วตอนนั้นนะคะที่เราทำซักแห้งเนี่ยมีปัญหาในการทำงานยังไงบ้างไหมคะ
ปัญหาในการทำงานมันก็ไม่มีนะครับผม
อืม
มันไม่มีกันปัญหาในการทำงานแต่
เพราะเป็นลูกน้อง
ค่ะ
ว่าเราทำเองมันก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็พอใจตรงที่เราทำสีมันจะด้านสี
ค่ะ แล้วอย่างพี่บุญสมล่ะคะตอนที่เย็บผ้าตอนนั้นเนี่ยเรามีปัญหาหรืออะไรในการทำงานบ้างไหม
ค่ะ ถ้าถามว่ามันมีปัญหาไหมในตรงนั้นมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าเราทำมาก็คือมันไม่ใช่งานของเราที่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายเขาตัดมาให้เราเราก็เย็บใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่มันจะมีปัญหาเรื่องที่ว่าค่าใช้จ่ายของเราเราจะไม่ค่อยได้เยอะว่างั้นเถอะเอาง่ายๆเนาะเราจะได้พอได้กินได้ใช้มีกินมีใช้แต่เราไม่มีเก็บ
อืม ค่ะ ก็คือรายได้เนี่ยมันไม่ได้แบบ
มันน้อย
ฟู่ฟ้าอะไรมากมายรวมถึงธุรกิจซักแห้งของพี่บุญเลิศด้วยไหมคะ
ใช่ๆๆประมาณ ก็พอๆกันนะคะ
อืม
ตอนนั้นก็คือตอนแรกเราทำซักแห้ง
ค่ะ
แฟนนี่จะเป็นลูกน้องเขาพี่ก็เป็นลูกน้องพอตอนหลังเราแต่งงานเราก็ว่าซื้อคอนโดอะฮะซื้อคอนโดเราก็ผ่อนอยู่ใช่ไหมคะผ่อนอยู่ในการผ่อนคอนโดที่รายรับของเราเนี่ยมันก็พอผ่อนพอไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
มันไม่ได้เยอะมากมายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ ตอนนั้นมีน้องหนิงหรือยังคะอ๋อ
มีแล้วค่ะได้ 3ขวบตอนอยู่คอนโด
อืม ค่ะก็คือตอนนั้นเนี่ยมีภาระต้อง
จ้ะ ลูกส่งคอนโดใช่
เลี้ยงลูกด้วยส่งคอนโดด้วยแล้วก็ธุรกิจเนี่ยมันก็แบบพอถูถ่ายไปได้วันๆแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นเนี่ยเกิดความคิดอะไรในใจยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ พอกินใช่ใช่ใช่อันนั้นใช่ ใช่ค่ะ ในใจคิดก็คือได้แต่มองคนอื่นในมุมมองในใจของเราเอ๊ะทำไมคนนั้นเขามีรถขี่ทำไมเขามีบ้านอยู่เป็นหลังเป็นสัดเป็นส่วนในมุมมองของพี่อะนะก็คิดอย่างงั้นแล้วทำไมเราไม่มีเหมือนเขาเออแล้วทำไมเขามีเงินที่จะซื้ออะไรกินทำไมเราไม่มีเหมือนเขาอยากไปโน่นไปนี่แล้วทำไมเราไม่ได้ก็ได้แต่คิดลึกๆว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีทำยังไงถึงจะได้ก็เคยคิดอย่างงั้น
ค่ะ อืม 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 พี่บุญเลิศค่ะแล้วเกิดจุดเปลี่ยนอะไรในชีวิต
ก็คือน้องๆเป็นคนชวนว่าเขาทำเสาอากาศทีวีตอนนั้นมันคือจานดาวเทียมยังไม่เข้าคำมาบูมแต่ก็ว่าเสาอากาศทีวีก็มีทั้งของสามารถทั้งของ
ค่ะ
PSI ใช่ไหมฮะมันมีทั้งสอง
ค่ะ
มีหลายยี่ห้อที่เราทำคือน้องบอกว่ามาทำยี่ห้อนี้ไหมทำเสาทีวีไหม
อืม ค่ะ
ก็เลยอยากลองเหมือนกันผมก็ยังไม่มีเงินแต่คือผมก็ไปกู้เงินมานั่นแหละยอมรับว่ากู้เงินมามาเปิดร้านแล้วก็คือใช้หนี้เขาหมดแล้วก็มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยังพอเหลือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอาเงินส่วนหนึ่งไปดาวน์รถมาทำเสาทีวีครับ
อืม ตอนนั้นพี่บุญสมได้ยินไอเดียเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับธุรกิจแบบว่าทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากลอง จ้ะก็คืออยากลองอยากให้ความเป็นอยู่ของเราดีขึ้นก็ลอง
อืม
อืม
ไงอยากลองก็เลยตกลงตามนั้นที่คุยกันว่าให้ไปเอารถ
ไม่ลังเลเลยเหรอคะจริงเหรอ
ไม่คืออยากดีขึ้นเอาง่ายๆคืออยาก
แล้วเราแบบเชื่อมั่นได้ยังไงอะคะว่าธุรกิจตรงเนี้ยมันจะต้องทำให้เราดีขึ้นน่ะ
ต้อง ต้องลองก่อนค่ะต้องลองนะก็คือต้องลองว่าลองไปทำดูแล้วสมมุติทำมางานหนึ่ง
อืม ค่ะ
เราเห็นแล้วข้อแตกต่าง
ค่ะ
ก็คืองานหนึ่งเราจะคำนวณได้เลยว่าต้นทุนเท่าไรกำไรเท่าไรอะไรเราจะมองเห็นเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่พอมองเห็นตรงนั้นปุ๊บเราก็จะทำมาประมาณเดือนกว่าๆจากการตรงนั้น
ค่ะ อืมพี่บุญเลิศคะ
อืม
ครับ
ช่วยเล่านิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเราเริ่มธุรกิจเกี่ยวกับเนี่ยค่ะการติดตั้งทีวีโทรทัศน์เสาอากาศอย่างเงี้ยยังไงอะคะ
อืม
ครับผม ก็คือหนึ่งผมโชคดีตรงที่ผมหาคนเป็นมาอยู่กับผมเลยผมไม่ได้ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
คือผมจ้างคนที่เขาเป็นเลยคล้ายๆว่าจ้างคนที่เขาทำงานเป็นเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วเราไปหามาจากไหนอะคะคนที่เป็นแล้วมีประสบการณ์แบบเนี้ยค่ะ
มาอยู่ ก็คือเขา ก็คือมันมีหลายส่วนนะหนึ่งก็คนที่เขาทำงานแล้วเขาเปิดร้านมาก่อนผมเนี่ย
ค่ะ
แล้วลูกน้องเขาก็ออกมา
อ
ใช่ไหมก็ออกมาคือว่า
ืม
คือเราก็ติดป้ายรับสมัครคนงานนี่แหละครับแต่คือเงินเดือนเราก็ให้คือเขาอยู่ที่นั่นได้เท่าไหร่เราก็ให้เขาเท่านั้นทั้งที่ว่าเราก็ยังไม่มี
ค่ะ
เราก็ยอมซื้อวิชาพูดง่ายๆซื้อวิชา
ค่ะ ค่ะ อืม
ซื้อวิชา
อืมตอน
นะครับ
แล้วทำไปนานแค่ไหนแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมัน
ค่ะ
<tsk> ไอ้ธุรกิจใหม่เนี่ยพวกเสาอากาศเนี่ยน่าจะ work กว่า
ทำเสาหมายถึงว่าทำเสา
ทำควบคู่กันใช่ไหม
ใช
กับจานดาวเทียม่เอ๊ยทำเสากับร้านซักแห้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไปสักเดือนกว่าๆเราก็จะมองเห็นเลยว่าติดเสาเนี่ย
อืม
มันมองเห็นเม็ดเงินกว่ามันใช่มันจะเห็นเลยค่ะเห็นตั้งแต่งานแรกแล้วค่ะถ้าพวกนี้เพราะว่ามันจะคำนวณต้นทุนได้ในใจ
แค่เดือนกว่านี้เห็นความแตกต่างเลยเหรอคะ โอ้ ค่ะ
จะรู้เลยหักลบแล้วเราเหลือเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้ตั้งแต่อันแรกเราก็ไม่รู้ว่า
อืม ค่ะ
เราจะเดินงานตรงนี้ไปยังไงใช่ไหมคะต้องลองไปสักระยะหนึ่งก็คือลองไปเดือนกว่าๆก็เลยต้องถอยจากพวกนี้ถอยจากพวกซักแห้งเย็บผ้าถอยออก
ค่ะ อืม ค่ะ
ยัง
อืม
แล้วก็มาเปิดมาเปิด
ไม่ถอยยังไม่ถอยสักทีเดียว
มาเปิดก็คือเดือนกว่าแล้วไงคะ
คือ
อืม
อา
ปิดเลยเหรอคะธุรกิจอันนั้นอืม
ยัง ไม่ปิดค่ะแต่ว่าพอได้เดือนกว่าๆเราเริ่มขยับ
อ๋อ
เริ่มขยับว่าจะเข้ามาหาเสา
ค่ะ
ก็เริ่มเข้ามาหาเสาที่ว่าที่จะมาจับอาชีพนี้แหละโดยตรงเพราะทำไมถึงเริ่มถอยเพราะว่าถ้าไปทำเสาทีวีกับซักแห้งเราเหนื่อย
ค่ะ เราเหนื่อยเกินไป
เราเหนื่อยเราต้องวิ่งงานสองงานใช
อะเวลามันไม่พอใช่ไหมคะ
่ใช่
อาแล้วงี้บริหารจัดการกันยังไง
ช่วงเดือนกว่าๆ
ช่วงแรกๆน่ะค่ะ
ก็คือเหนื่อยหน่อยหนึ่งก็คือกลางวันเนี่ยมาทำเสาทีวี
ค่ะ อื ม
ทำเสาทีวีแล้วก็ตอนกลางคืนก็ต้องไปทำซักแห้ง
อ๋อ
เย็บผ้า
ยอมเหนื่อย
สองกะเลยเหรอคะ
ใช่ ต้องควบสองกะแกควบสองกะ
ว้า ว อืมแล้วตัวพี่บุญสมล่ะคะ
พี่ตอนนั้นยังเย็บผ้าอยู่
ก็คือเราก็เย็บอย่างเดียว
จ้าจะเย็บผ้า
เพราะฉะนั้นก็คือพี่บุญเลิศเป็นคนบุกเบิกก่อนในธุรกิจตรงนี
ใช่ ใช่มาเสาทีวีก่อน
้ ค่ะแล้วตอนนั้นน้องหนิงมีส่วนช่วยคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะหนูเรียนหนังสืออย่างเดียว
เราเรา เรารู้ไหมว่าเอ้ยเอ๊ะเหมือนบ้านเราเริ่มจะแบบเปลี่ยนแปลงการทำงานธุรกิจแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ยังเด็กมาก
เขายังเด็ก
เขายังเด็กนะเขา
อืม
อืม
แค่3 ขวบ4 ขวบเองประมาณนี้เขายังไม่รู้เรื่องแค่เรียนหนังสือแต่ดีที่เขาไม่งอแงแค่นั้นเองอืม
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ แล้วเรารู้สึกยังไงไหมก็คือตอนนั้นไม่รู้เลยเหรอคะว่ามีการแบบเปลี่ยนธุรกิจคุณ
ไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้นน่ะโตแล้ว
พ่อคุณแม่ทำอาชีพปัจจุบันอะไรอะไร
จ้ะ
ก็จะเห็นอยู่ว่าแม่ออกรถมาใหม่นะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
แม่ออกรถมาใหม่จะเอาไปทำอะไร
อื
อ
อะไรประมาณนี
ื
้
ม
มซึ่งก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยมีรถยนต์ส่วนตัวกันเลย
ไม่เคยมีค่ะ
ไม่มีค่ะใช่
ใช่ไหมคะโอ้มันก็เห็นความแตกต่างเนาะได้
อืม
ใช่
ของเป็นชิ้นเป็นอันแบบเนี้ยเหรอคะ
จ้ะ แต่ก็กลัวนะว่าเราจะส่งไหวไหมธุรกิจใหม่ของเราจะดีไหมคะอย่างนี้เราก็กลัวเราก็หวั่น
ค่ะ อืม อ๋อโอ๊ยถามด้วยเหรอคะเออ
ไม่ทางนี้ก็หวั่นในใจอะก็คือกลัวว่าเราจะส่งไหวไหมธุรกิจใหม่ของเราเนี่ย
อื ม ค่ะ
จะดีไหมถ้าเราทิ้งอันเก่าเลยอะไรอย่างนี้มันจะเป็นยังไง
อ๋อก็คือพี่บุญสมมีความรู้สึกแบบ <tsk> หวั่นใจนิดๆหนึ่งน่ะแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่เพราะว่าการ รายรับของเราอ่ะมันพอดีกับ
ค่ะ
ที่ส่งคอนโดแล้วก็ส่งลูกเรียนอะไรอย่างงี้แกก็คิด
อืม แล้วเมื่อไหร่คะที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคที่สุดแล้วเราจะเลิกกิจการธุรกิจเก่าเราอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ
อืม
ที่หันละแกเริ่มประกาศขายคอนโด
ค่ะ โอ
ประกาศขายคอนโดแล้วทีนี้แกก็มาเปิดมาเช่าพฤกษา17 เปิดเสาทีวี
้ ทำไมต้องประกาศขายอะคะเราทำตรงนั้นไม่ได้เหรอคะ
มัน
อ่า
ทำเสาทีวีจะไม่ได้แล้วค่ะเพราะมันเป็นคอนโด
อืม อ๋
คนเขา
เออเรา
อ
จะมีงานระบบ
ออกตามหมู่บ้าน
เนื้อที่มันก็ไม่เอื้ออำนว
ใช่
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 ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตรงนั้นเรามาเช่าพฤกษา17เราก็ทำเสาทีวีกันมา
ค่ะ
ทำมาเรื่อยๆก็มีเงินเก็บเริ่มบ้างใช่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวถามพี่บุญเลิศนิดนึงว่า
<chuckles>
location ร้านตอนนั้นนะคะที่บอกว่าพฤกษา17เป็น
ครับ
อืม
ยังไงอะคะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านครับผมไปเช่าเขาอยู่ที่แรกเลยก็เดือนละ7,500เช่าเขาอยู่ก็คือเช่าจะเปิดร้านแต่บ้านตัวเองอ่ะซื้ออยู่ในคลองสามนี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นพฤกษาเก้า
แล้วที่ใหม่ๆเลยอยู่สะพานใหม่อยู่ คือจะต้องเที่ยวไปเที่ยวมาตอนเย็นนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนเย็นก็ไปโน่นไปนอนที่โน่นก็กับครอบครัวตอนเช้าก็
อืม
มาเปิดร้านก็บางทีก็ให้ลูกสาวก็ยายมาเฝ้า
อื
ร้านแม่เขาต้องเย็นอยู่หน้า
ม
เย็บผ้าอยู่ตอนนั้นที่ว่า
ร้าน ร้านซักแห้ง
ค่
นะครับ
เย็บแบบจา
ะอืม
ให้ยายเฝ้าหน้าร้านผมก็ไปพาลูกน้องไปติดเสาทีวี
อื
ครับผม
มแล้วเราทำติดเสาทีวีเนี่ยอยู่
ก็
อืม
นานแค่ไหนคะ
ติดเสาทีวีก็โอนานครับนานก่อนตอนหลังๆมาก็จานดาวเทียมแล้ว
นานเหมือนกัน
หลายปีอยู่ครับเพราะจานดาวเทียมเข้ามาแทรกเข้ามาปุ๊บ
อืม
ตอนบ้านหลังนี้อะพศ48ตอนนั้นเราเริ่มทำจาน
อืม
อื
เริ่มทำจาน
จ้ะ
ม แล้ว
เริ่ม
เราไปรู้จักกับดาวเทียมได้ยังไงอะคะ
ก็เราซื้อเสาทีวีอย่างเสาทีวีของ PSI นี่ก็จะมี MC8 ถ้าจะจำไม่ผิดอะนะคะรถจะเป็นก้านสีแดงๆอันนั้นเราก็ใช้
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่ขายเสาทีวีให้เราเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีจานเข้ามาถ้าถามว่าเรากลัวไหมเรากลัวเพราะเทคนิคอะไรเราไม่รู้เลย
อ๋อ
เราไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีข้อมูลจากคนป.4 ก็ไม่จบเอาง่ายๆอันนี้ป .4 ใช่ไหมคะเราไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษสมัยก่อนจะเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อืม อืม
ในเรื่องเมนูก็จะเป็น มือจูนด้วยมือเราจะไม่รู้เรื่องเราก็กลัว
ค่ะอืม
กลัวกลัวที่จะทำตรงนี้จ้ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะโอ้โฮเริ่มต้นมานะคะก็มีหลากหลายบทบาทเหลือเกินนะคะที่ครอบครัวนี้
อืม อืม จ้ะ
นะพบเจอพบมาพบผ่านมานะคะตอนนี้ค่ะเขาเริ่มเข้าสู่ธุรกิจดาวเทียมกันแล้ว
อืม อืม
จากเรื่องที่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ยเขาทำยังไงคะให้เรียนรู้ได้และประสบความสำเร็จได้ด้วยเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาพบกันค่ะ
อืม